อ้วน อืม แล่น แล่น อย่าเผลอข้าจะเอิ้นอีอ้วน ให้ดูให้ดู
ไปใส่งานเลยีมากไง
นิสัยบ่ด บ่น่ารักเลยอีปัง นู่น เอาหูออกเลย หูมา เผลอบ่ได้
แม่นอยู่ว่าเหลียวเบิ่ง
อืม มันจำสูตรเดียวกันวะก็เป็นจั่งซี้ล่ะ หลวงพี่สรุปแล้วแม่นหยังอีอ้วนคือจั่งเหลียวเบิ่ง
มันว่าอีปางแล่นเข้าป่าอ้อยแล้ว
<laughs> อีปังแล่นเข้าป่าอ้อยอีหลี อ้วน โพดไปเนาะ มื้อวานนี้ก็จั่งซี้ล่ะ มื้อวานนี้แม่นคนอ้วน